เข้ม
เดี๋ยวนะ
คำถาม
เดี๋ยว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 
ดูน่ากลัว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คำถามมันไม่มีถามคนอื่นบ้างเหรอครับผม
เข้มอีกแล้วว่า
เข้มอีกแล้วครับ
ไม่ได้แกล้งนะ
เหมือนตีหัวเข้าบ้านเลยครับผม
ไม่ได้แกล้งแบบกลับแล้วก็เจอคำนี้เลย
ฮะ โอเคโอเคทุกคนรักผมทุกคนรักผม
เข้ม
ครับ
เจอมุก ครั้งแรกที่ไหนคะ และตอนนี้รู้สึกยังไงกับผู้หญิง ตอนนั้นและตอนนั้น
อ่า
และตอนนั้น รู้สึกยังไงกับผู้หญิงคนนี้จ๊ะ
อืม
อ่ะ
เจอเจอกัน
สรุปคำถามคืออะไรอ่ะ
เข้มเจอมุกครั้งแรกที่ไหน ตอนนั้นรู้สึกยังไงกับผู้หญิงคนนี้จ๊ะ
ถามเองเลย
ถามเองเลยก็จบ
จัดไปน้อง
ครั้งแรก
เจอกันครั้งแรกตอนไปเต้นเพลงปีใหม่ของช่อง 7 HD ครับ
อ๋อเหรอ ฮูวีฮัวนะ
ใช่ครับ
ทำไมเป็นเจ้าคนจำแม่นอย่างเงี้ย
เออ
จำทุก moment ของเขาได้หมดเลยเหรอ
ฮะ
จริงเหรอ
เจอครั้งแรกที่งานอัดเพลงปีใหม่ช่อง
งานปีใหม่
เจอกันครั้งแรกรู้สึกไงลูกปิ๊งเลยไหม
ปิ๊งเลยแบบว่าเออเนี่ยคนนี้เป็นเพื่อนร่วมช่องเราแบบปิ๊งเลยไหมว่าเอ้ยคนนี้น่ารักดี
ตอนนั้น เรายังใหม่อยู่ เราแค่แบบทักทายเฉยๆตอนนั้นรู้สึกยังไงเราแทบจะไม่ได้คุยอะไรกันเลยเจอสวัสดีครับ แล้วก็
บายเลย
ใช่
เพราะว่า MV นั้นเนี่ยถ่ายตั้งแต่เช้ายันเกือบเช้าอีกวันหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ฮูวีฮัวอยู่อย่างนั้นอ่ะ
แล้วเรามาปิ๊งกันอีกทีตอนไหน
นะแววมาแล้วนี่ มุกดาเธอต้องคุยกับญาติเธอเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วไปอีกทีตอนไหนตอน1เบรก7
ตอนที่จูบเหรอ
ในละครตอน1เบรก7
อ๋อตอนเบรกเจ็ด
ตอนนั้นซีนอะไร
ตอนนั้นซีนที่ต่างคนเขาก็เฮ้ยมีตอน1เบรก7ซีนที่ทะเลมุกดาเหยียบแก้วแล้วก็มาเจอกันแล้วเขาก็มองตากันเขาปิ๊งกันตอนนั้น
โอเค ไม่ได้ว่าปิ๊งตอนแบบตอนหนึ่งเบรกหนึ่งที่อึ๊บเลยนะ ไม่ได้ปิ๊งตอนนั้นนะไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อโอเคขอโทษ โอเคขอโทษ อ่ะตัดภาพไปที่มุกดาบ้างเจอเข้มครั้งแรกจำได้ไหม moment นั้นตอนถ่าย MV
ตอน MV อันนั้นจำได้
เป็นยังไงบ้างเจอเขาครั้งแรกเอา first impression เลย
ก็เข้ม อ่ะ
เชิญไปเลยค่ะ
คือลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้เวลาเราเดินเข้ามาหนูก็จะง่วงๆใช่ไหมหนูก็จะแบบ
ทำหน้าง่วงๆไหม
นี่ไงทำอยู่นี่ง่วงอยู่ ง่วงเออเขาเป็นคนอย่างนี้เขาก็แบบง่วงหน่อย
ดีค่ะดีค่ะ
อย่างนี้เลยเหมือนนักมวย อย่างงี้แต่เขาไม่อะไรนะเขาเป็นคนน่ารักแต่ว่าแบบ feel
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เคยร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยได้แบบมานั่งคุยกันหรือว่าเอ้ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับเข้มตอนนั้นก็คือยังไม่ได้รู้จักกันเลย
อ๋อโอเค
ถามมิ้นดีกว่าเจอมุกดาครั้งแรกเป็นยังไง มิ้นเจอมุกดาครั้งแรก กลัว
ทำไมกลัว
กลัวอยู่ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่หรือเปล่าทำไมนั่งห่างกัน ยังกลัวอยู่
กลัวทำไมกลัวมุกดา
อ๋อ
พูดดีๆนะ
กลั่นกรองก่อนเนอะ
มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้สึกอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
คือเข้าใจได้ไม่ได้แปลกใจเพราะนี่ก็รู้สึก
คนนี้เขากลัวเลยนะตอนแรกอ่ะ
ไม่เขาไม่ได้กลัวแต่แค่เขามันคือการไม่กล้าเข้าหา
เขาอาจจะมีแบบรังสีออร่าของการเป็นซูเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่ คือเขาอ่ะเป็นคนเวลาที่เขาไม่ทำงานเขาจะเป็นคนง่วงๆเขาก็จะเป็นคนนั่ง
ใช่
นิ่งๆแล้วก็ลอยๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าหิวข้าวไหม เหนื่อยไหมร้อนไหมหิวข้าวไหมไม่ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่
แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนน่ารัก
เวลาเขามาถึงแล้วเขาจะเอาบทมาวาง
เหมือนเป็นสล็อตช้าช้า
มุกมาแต่งหน้า
เออ
เป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้เขาค่อนข้างโฟกัส
เขาโฟกัส
ค่อนข้างเครียด
ซึ่งถ้าจะมีแฟนก็คือเหมาะกับคนที่แบบว่าสนุกสนานเนาะเฮฮาแบบก็จะไป มีแฟนนะ ปุ๊บปั๊บทำอะไรแบบรวดเร็วว่องไว
ยังมีหนวดยังไม่ให้มี
อ๋อยังไม่มีใช่ไหมถ้ามี
ไม่เอาเป็นว่าทั้งหมดที่นั่งอยู่เนี่ยถ้าใครจะมีแฟนฉันบอกเลยว่าต้องผ่านด่านฉันก่อน1 2 3 4 5
โอเค
แอบเนี่ยแอบไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับใครถ่ายรูปนึกว่าไม่รู้นึกว่าไม่รู้
Happy birthday กับ
Happy birthday กับเงาอย่างเงี้ยนึกว่าไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยทำไมหน้าแดงอะครับ
น้องคนบ้า Happy birthday กับเงา
คนบ้าอะไร Happy birthday กับเงาก็ได้ด้วย
อ่ะสรุปเจอครั้งแรกยังไม่อะไรเจอครั้งต่อไปอ่ะก็เป็นละครโซ่เวรีที่ทุกคนได้ดูกันนะฮะ
ครั้งแรกไม่เป็นไร
คำถามสุดท้าย